สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มื้อนี้ครับผมสิพามาเบิ่งนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เพิ่นบ่ทันใหญ่ครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เหลืองๆแดงๆนี่ครับ พี่น้องครับ แก่นะครับ ผมเอาไว้เฮ็ดแนวนะครับ โอ้โห บวมเลยครับ ยาวครับผม นี่ครับ เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เนี่ยครับ หลังๆมาครับ อันนี้ครับ ลูกๆเพิ่นนะครับ เกิดเต็มเลยครับพี่น้อง พี่นะครับ น้องๆเพิ่นนะครับ รุ่นน้องลงมานะครับ สิได้กินนะครับ อันนี้ เพียบนะครับ ปลูกแบบบ้านๆเฮาเนี่ยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ กำลังตามมานะครับ นี่ครับ มาครับ เพิ่นเกาะไว้นิดเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สองขาครับ หนึ่งขา สองขานะครับ ที่มันยึดไว้นะครับ นั่นก็ห้อยมานะครับ เฉาแล้วก็มีครับ <laughs> อันนี้เฉานะครับ บ่น่าจะยั่งนะครับ สองตัวนะครับ แต่นอกนั้นเพียบนะครับพี่น้อง นี่เลยนะครับ ที่แรกมันเกิดลูกเดียวนะครับ ลูกแดงๆนะครับ พี่น้องครับ เห็นไหมครับ มันตานี่เกิดมาหลายนะครับ เพียบเลยนะครับ ทำการตลาดได้เยอะแยะเลยนะครับ นี่ ปลูกแบบบ้านๆครับพี่น้อง เพียบนะครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับ โอ้ เป็นไรนะครับ นี่นะครับนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมันก็สิตามมา มันก็สิใหญ่แบบนี้นะครับ โอ้ นี่ก็มี นี่ก็แม่นครับพี่น้อง เพียบเลยนะครับ กดแชร์ไปนะครับ วิธีปลูกนะครับ นี่ ลูกแรกเฮาบ่ต้องกิน เฮาบ่ต้องเก็บมันนะครับ ปล่อยเอาไว้เป็นพันธุ์นะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ผมบ่ฮู้ว่าสิมีเม็ดเนี่ย ผมเอาไปเป็นพันธุ์หรือบ่ครับ สุดปัดนะครับ นี่ครับ แสดงว่าสุดส่ำนี้นะครับ นี่ครับ ลำต้นมันครับ ต้นเดียวนี่นะครับ นะครับ ปลูกเสริมกับต้นอะไรเนี่ย นี่ครับ ปลูกเสริมกับต้นอันนี้นะครับ โอเคครับ สั้นๆนะครับนะ พุ้นครับ ฝีมือคนปลูกนะครับ สวนผักสวนครัวนะครับ ปลูกอย่างละหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย ลูกเดียวนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวไว้ให้พวกนี้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ประมาณ 10 กว่าลูก 10 กว่าหมากนะครับ 10 กว่าหน่วยแล้วนะครับ ตอนนี้นะ จากที่แรกมีหน่วยเดียวนะครับ เป็นแดงๆ นั่นนะครับ เดี๋ยวกินเครื่องดื่ม ผงชูรสผสมกันนะครับ เทให้กินนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ กดติดตามไว้นะครับเด้อ สวัสดีครับ